You're like a circle that floats around me,
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะ
keeping me safe.
คะ MonnyMeowMom เอ้า หูไปไหน ดาดา นี่ไง โอเค โอเคนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องโควิดที่อเมริกาว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคเหมียวเหมียวเหมียวอ่าวันนี้วันที่สองมกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสอง in ยู เอส เอ นะคะ เรื่องโควิดเป็นยังไงบ้าง โอเค ก็คร่าวๆนะคะ ตอนนี้ก็คือ Public ก็ให้กลับมาใส่มาร์กเหมือนเดิม คือแบบถ้าจะไป grocery ไปซื้อของตามร้านค้าเขาก็มีป้ายหน้าร้านบอกว่าให้ใส่มาร์กด้วยนะคะ วันนี้ก็รู้สึกแบบว่าเป็นคันจมูกสงสัยจะเป็นแบบแค่ allergy คือแบบแพ้อากาศอะไรแค่นั้นหวังว่านะคะ แต่ว่า คราวที่แล้ว เมื่อวานมั้งก็ได้ยินเพื่อนบอกว่าเมื่อวานเมื่อก่อนทีที่แล้วเพื่อนก็ติดโควิด แล้วเมื่อกี้ที่ทำงานโทรมาบอกว่า อ่ะ เขาไปเจอคนหนึ่งที่แบบ contact กับคนนั้นที่ติดโควิด อ่ะ พรุ่งนี้ก็เลยต้องได้หยุดงานอีกวันหนึ่งค่ะ หวังว่าจะไม่ติดนะคะ รอเขา test แล้วก็รอผลตรวจโควิดออกมาว่าเป็นยังไง อ่า ถึงจะได้ไปทำงานได้ แต่พรุ่งนี้ก็โอเคค่ะ ได้หยุดพักผ่อนอยู่กับแมวแมวอีกหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ทำอะไรเอ่ย อยู่บ้านทำอะไร โอ้ย อยาก เดี๋ยวอาจจะออกไปออกกำลังกาย อยู่กับแมวเหมียวนี่แหละทำกับข้าว พรุ่งนี้อาจจะ เอ้ย แมวเหมียวกัดทำไมลูก อ่ะ พรุ่งนี้เขาบอกว่าหิมะจะตกค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไงเดี๋ยวพาไปเล่นหิมะกัน แต่ว่าตกไม่เยอะหรอก ปกติอะถ้าเดือนธันวามกราตกไปแล้วปีที่แล้วอะแต่ปีนี้อากาศคือแบบว่าเปลี่ยนแปลง ปีนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ว่า แต่วันนี้ประมาณ หกสิบ ดีกรี คือเท่าไหร่ไทยไม่รู้เนาะ แต่เขา เขาใช้เป็นแบบว่า ฟาเรนไฮต์ที่นี่ แต่ที่ไทยใช้เป็นแบบเซลเซียสเนาะ คืออาจจะประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว หิมะตก หนึ่งถึงสอง นิ้วพรุ่งนี้ ใน ในที่เฟรดริก แมริแลนด์เนี่ยนะคะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวพาไปดูหิมะกัน อ่ะ อ่ะ เวลาพูดมันจะจะเห็นเหรอเนี่ยฮะ พอดีใส่ Invisalign เดี๋ยว เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องการใช้ Invisalign อะไรต่างๆ ดัดฟันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนละกัน พูดสั้นๆนิดนึง ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย